สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถด้วยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถ
เอามา
6ล้อช่วงยาว
เที่ยวไว้ มันก็บ่ได้ใช้
ตัวนี้ยาวจักเม็ดไหมไง
บ่ฮู้แม่
มัน6 เมตรบ่
เฮ้ยไง
6 เมตรบ่
จักแล้ว6เมตรเลย
นี่มัน6เท่าไหร่วะนี่แม่
เออ
โอ้ยมันอันเห็นแดดร้อยไฟแบบนี้แหละเศร้าให้แดดเนาะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ด
พื้นเหล็กมันบ่นี่
ฮะ
พื้นเหล็ก
แม่น มันเศร้าให้แดดร้อยไฟนี่ไปเบิดเอาไปตัดอ้อยสด
มันนั่นคือเก่ามันสิเป็นหยัง
เอาถ้าขั้นน้อยก็ตัดก็ขั้นรถแค่เกียร์
ยามตัวให้เนาะ ตัดอ้อยสดแต่ตั้งนั้นก็ไปบ่ทันอยู่
มันคือว่า
ตัดก็ตัด
6 BD ได้
หึ
มันคือว่า 6 BD
ขั้นน้อยก็ตัดขั้นเนี่ย
มันวางไหน
มันคือว่า6 6 S A นี่
6HA ใช่
6 S A มันคือลง160
มันว่า160ติ
อืม
เครื่องตามนี่เล่นบ่มาไง เฮือน ได้เปลี่ยนเครื่องบ่
เจ้าของเพิ่นว่าเพียง210ว่ะ
6 HA
เปลี่ยนเกียงใหม่บ่
จังว่ารหัสนี่มัน
อัน
6HD
ใส่อ้อยมา20ตันนั่น
D เทสตัวนี้ E ได้เลย
วัววัววัวออกมาบ่มีสโลว์มันเป็นรอบซ่าไหม
A บ่
มันคือเป็น มันคือโอ้เอา
มันต้องยกหัวเบิ่งแล้วมันก็สิฮู้ว่ารถมันเครื่องเท่าใด
ไปเสียบเอาเองถึงก็ไปเสียบผู้ใดบ่เนี่ย
เสียครับลูก
นี่ครับ
ของพ่อท่านเขาบ้าคนไปหยอดน้ำกรดอยู่
ไปถูกที่ใส่บ่เนี่ย
ยางดี6เส้นเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปบ้านเสียเห็นบ่นี่อยู่ลำปางอันป้าปามเนี่ยอยู่ลำป้าปาม้
โอ
บ้านเสีย
หัวหน้า
บ้านเสียไว้ถึงบ้านเสียหรอก
โอ้
ห่วย
บลมอนั่นน่ะ
แม่นแถวป้าปามเนี่ย
ไปเช่าเขาสิ
เจ้าของเขาอันนั้นเปลี่ยนเครื่องมาบ่พ่อใหญ่คือจังได๋
คิดว่าสิจังสั่นล่ะ
รถคันนี้ว่ามันซื้อน้ำผู้กบบ่
แม่น
เออ
คือว่าตั้ง62ต่อกับบ่รู้จักบาทเท่าว่า
งานของอยากได้
เอามาแลนเขียนไว้
มันบ่ขายหรอกผู้กบบ่
นั่นเลยพี่เอามาแลนเขียนไว้เปียฮิตๆนี่
ครับมันแพงกว่าในช่วงนั้น
เออ
มัน
ภาพข้างในรถจอดบ่ได้ใช้แล้วครับรถจอด
มันขอคิวง่าย รถหกล้อมันได้หลายได้
รถ 6ล้อเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ใช้ครับ
แต่ขนาดนั้นตอนนั้นมันขายไป มันยังมีราคาอยู่คันนึง
เขาจะโดนขายสิเนาะยกบ่ยกขึ้นบ่
ยกอยู่พ่อใหญ่
ไปอันนั้นก้อนตาไปเอาตัวนั้นออกก่อนมันสิไปตำ
เอาออกก็ได้มันค่ารถเกินมันยกไม่
หัวหน้ามายกหัวซอยพ่อใหญ่
เดินหาไปจะน้อยไปไหนปะตา
เดี๋ยวนี้
ติดเหรอ
แม่นบ่มี
ฮะ
เจ้าก็เบิ่งตัวมันสิติดหรือบ่ติดเอาติดขาดตัว
โอ้ติดเหรอ
โอ้ย
เอาออกก่อนก็ได้ครับ
ติดเหรอมัน
เอาออกก่อนก็ได้
กว้างเติบอยู่
เดี๋ยวไปลาตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวไป
ครับ
ถึงจะบ่พี่
ติดบ่
กระจกตัวนั้นตา
ว่า
นะ
เออมัน
ถึงบ่พี่
บ่ถึงหรอกเดี๋ยวมาได้บ่ถึงหรอกเวลา
งับกระจกไว้ก็ได้ตัว
บ่ถึงหรอวะ
เยอะหลาย
โอ
โอ้ยห้อ้งอีหยังฝนป่า
เครื่อง มันเป็นรหัสหยังหัวหน้า
ไปเห็นเสียงเขาห้อง
เบิ่งฝาเครื่องเบิ่ง
เลือดจืดเต้า
เอามันเป็นเชียง210อีหลีเลยเนี่ย
เปลี่ยนตอนนี้ละไหมนี่นี่ ปลาอ้อยมันหัว
มันเชียงตัวเดียวกับของผมเลยเด้หัวหน้า เชียงตัวเดียวกับ
เครื่อง 210ในหันรหัสเครื่องมันตรงบ่ล่ะ
มันลงนี่มัน
มันลงบ่ล่ะ
ลงแต่ว่ามันบ่ได้มันแก่ที่
เออเบิ่ง เบิ่ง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 
เลี้ยงดอกพี่เขาเป็นสร้างเขาสิผมไม่ได้นะเขา
คัดซี่ก็โอเคอยู่เด้ครับพื้นเหล็กกระบะเหล็ก พื้นเหล็กกระบะเหล็กครับ
กูจะซื้อแล้วก็แลนไว้ทำมาแล้วก็เติมอันใดห่างก็เพียงก็ซ้อมมันก็เรา
คือมันบักอะไรครับผมเห็นดอก
กิน กินกับครับหันกับครับ
นั่นนะครับ
บักตักกับครับ
เออบักชัก
โอ้ใจอ่อยออกจากไข่นี่ไปวุ่นๆเด้อบ่เป็นธรรมดาได้นี่บ่ได้ตีลมได้นี่เพิ่นเทินแห้งแห้งแห้งค่ะ
พื้นเหล็กตัวนี้กระบะเหล็กตัวนี้
กันใส่18 19ตันนี่ซ้ำบ่ใส่ละแล่นรวยรวยรวย
เครื่อง210ที่เขาว่า
แห้งแห้งขนาดนี้
ละ รหัสเครื่องมันตรงบ่ทันล่ะ
มันถามมันไม่คืออะไร
อย่างดีอย่างดี
หน้าตาย
ไปที่บ้านไหนก็เลยไปเรียนเห็นไปเรียนถูแต่กอง
<laughs>
อยู่นำมันนี่ล่ะ
อยู่รอๆกันนี่ล่ะพ่อใหญ่
ไปสิเห็นเพิ่นคนไทยเนาะก็เห็นต้นตังมีเบียกเนาะ
<laughs> โอ้ ช่วงยาว
เที่ยงตัวเขาขูดเอาไปต่อทะเบียนบ่ที่พี่
เนี่ยครับ
นี่เด้ นี่ไง
มันปลูกที่หันได้ล่ะ
เขาติดไว้น้ำสมุนตัวเปิดหน้าแรกเบิ่งน่ะ
เย็นเลย หัวหน้ามาดูเบิ้ง
พาตัว
มันเอาผาทุบน้ำไหม
พาสูบน้ำโอ้เครื่อง210อีหลี
ต้องมาชิม รหัสเชื่อม
หาห้างไม่เคยของเขา
อันนี้ในรถค่ะ
ที่มองไหน
ขาแดงๆอันขับรถอ้อยออกนี่แต่ว่ามันสิติดลมเด้อรถคันนี้
หัวก็บ่ทันผุ
ได้สิบกว่าตันนี่เว้ยไปบุ่ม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 ดีก็ยังรถตารถหลอดสาวว่ามันรถหลอบเร็วนะ
หัวก็ดีอยู่
โอ้ยเฮ็ดหัวมากงามๆกันนะหาหลานชายอย่าขับมาหลานชายบ่คือก็เลยบ่ได้ให้ขับจอดทิ้งไว้เลยตลอด
มัน ที่กายกับได้อ้อยบ่พอคิ้วบ่
ภาษีต่อไว้ตลอดบ่พ่อใหญ่
ภาษีก็ขาดอยู่
ขาดจักปีแล้วครับ
ไว้แต่ปีใดบ่กำลังเอาใบอันนี้ออกจากโรงงาน
มันแล้วดีแล้วเนี่ยเพิ่นออกเลย
อืม
เฮ้ยก็บ่ต้องให้เฮาดิ
เขาเคยต่อติบ่แม่นรถเขา
ไม่ใช่ว่าบ่ตาเนาะติ
เอาอีหลีตัว บ่แม่นรถเขาเขาบ่ต่อให้เด้
มีแต่คนอยู่สั่นนั่นแหล้วเฒ่าเนาะจักหยัง ว่ามันแล้วหนีโรงงานแล้วก็เลยเอาออกมาเอาออกมาบ่ได้กินก็ขายใส่เปียงละตาเอาไว้เฮ็ดหยังมันหลายคันซั่นดอก
โอ้เฟือง เออ เออพื้นกระบะเหล็ก
ลูกเต้า
612
เขาก็บ่อันนั้นเขาก็เฮ็ดของเขาเนาะ
012
ลูกกระบะเป็นเหล็กเนาะ
แม่ใหญ่ก็กรีดยางกินแหน่ปลูกมันปลูกอ้อยหน่อยๆแหน่ปลูกบ่หลายคือ้ที่พี่ดอกปลูกน้อยๆ20
โอ
30ไร่นี่ล่ะ
หัวหน้าวีมัน
ที่พี่เขาหาดินเก่งเขาหูเว้าเนาะแม่ใหญ่เว้าบ่เป็น
คนหนุ่มเนาะ <laughs>
โอ้โหคนมาล่ะ
เออรถโอเคอยู่ครับ
โอ้ย
ไม่ได้โดนแล้วถ้าปลูกร้านนี้ต้องเข้าหรอละ
แม่ดูเราเขาสวนแล้วเราเป็นพ่อเพียงหรอ
อืม
ขายขายกินแล้วนี่ผม กับแม่ใหญ่นั่งใน
คอกเหล็ก
โอ้ยอย่าจะมาห้องก็สิไปปลูกมันให้มันแล้ว
<laughs>
อย่าจะมาห้องไปเด็ดขาด
ผู้ใดมา พ่นสีทางข้างให้นี่แม่นไง
โอ้ยก็เอาไปเฮ็ดหัวแล้วมันเลี้ยงกับคนไปทั่วที่ละสร้างนั่นก็ได้ก็สีเก่ามันนั่นละทิศ
เออ
612 912
มันแห้งแห้งเด้ขับออกจากไห้นี่เว้ยไปเบิ่นเบิ่นเบิ่นตัว
612 012
ตรงปะ แซวลงเหลี่ยมแล้ว
บ่เห็นแต่ว่าเขาบ่เปลี่ยนอันที่ให้
อ๋ออันนั้นบ่ใช่ปัญหา แรงมาเขียนจังไดก็ได้
รถเสมือนมีแต่รถจังสี่ละทิศนอนนี่รถของอันนี่ไงอามาแต่ดันคุณตนกับรถใหม่นอกมาใหม่ไทยเก่านอก
ครับ
เขาเครื่องมาเฮ็ดบัดนี้ปีพศเกิดอันจังไดไปหาเล่นนี่ไม่ไงปีอันพศ
อืม
เกิดบักโดนนะแม่ขั้นดำนะ
2500
เออ
เกิดก้อนขั้นนี้อีกนะ
คันนี้เกิดรุ่นคันแดงคันแดงเกิดก่อนอยู่
เอามาตะด้านมันตกอีกนะ ที่เกิดบักโดนนึงเหมือน
เอาไปขับแก็บมันโอ้ยพ่อใหญ่กับบ่ฮู้จักบ่ฮู้ว่าโซดาไฟมันแห้ง
โอ้เลขเครื่องตรงอยู่
ครับว่าแล้วผมไม่ได้ล่าง
เครื่องเดียวของเจ้าคือดีนี่
ฮะ ใช่ว่ะ คนนี้มัวจะออกมานั่งผมก็ถาเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้ว่าโอ้ยอันเฒ่าเจ้า